Namo tassa bhagavato
arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ
gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sambuddhe
aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vināssantu. Asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vināssantu. Asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni นินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเลนะนามามิอันธมการานุภาเวนันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สัตโต
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมาสสวากขาตาเสวเตนิตนะโมมหาสังฆาสาภิวิสุทธสีรเตติโนนะโมภวมติยาราตาสรัตนาตยาสสาธุกานะโมโอมกาเตตัสสะตัสสวะตุตยาสปินะโมการังปภาเวนะวิคาจันตุปัตตวานะโมการานุภาเวนะสวัสดิโหตุสัพพทานะโมการาสเตเจนะวิติมิโหมิเตชวา
เยสันตาสันตจิตาติสรณะสรณาเอตโรกันตเร วา อุมมาภุมมาจาเทวาคุณคณะกหนพยาวันตาสัมภกาลัง เอเตอายันตุเทวาวลกนกมเยเมรุราเจวสันโต สันโตสันโตสเหตุงมุนิวรวจนังโสตุมะขังสมังคัง สัพเพตุจักวาเรตุยถาเทวาจะพรัมมุโน ยังอัมเหกตังปุญญังสัพพสัมปติสาทะกัง สัพเพตังอนุโมทิตวาสมังคาสาสเน รตา ปมาตรหิตาโหนตุอาราคาตุวิเศษโต ศาสนาสาจโรกัสสาวุธีภวตุสัพพันธา ศาสนัมปิจโรกันจเทวาราคันตุสัพพันธา สัตถิงหวนตุสุขีสัพเพปริวาเรหิอัตตโน อนิกาสุมนาโห ตุสหัสเพหิยาติ ยัญจาตวาตสาวสานิจินตยิงสุสเทวกา จิรตังจินตยันตาปิเนวชานิงตุมังคลัง จักวาลสหัสเสสุทัสตุเยนะตันตะกัง กาลังโอราหตังคาตังยาวกรรมนิเวสนา ยังโลกนาโทเทเสติสัพพปาปวินาสนังยังสุตวาสัพพทุเคหิมุจจันตาสังขิยานาลา เอวมาติกุณูเปตังมังคลันตัมพนามาเห
เอวังเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสาวัตถิยังวิหรติเจตวันเนอนาถปิณฑิกาสาราเมนะโกปัญจตราเทวตาอภิกันตายรัตติยาอภิกันตวันนาเกวลกะปังเจตวนังโภปาสิตวาเยนะภะคะวาเตนุปสังกมิอุปสังกมิตวาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถาสิเอกมันตังติตาโกสาเทวตาภะคะวันตังคาทายะอัจฉภา สิ โอเทวามโนสาจมังคลานิอจินตโยตากังธมานาโสตานังโรหิมังคลมุตตมังอเสวนาจะปาลานังปันติตานันจะเสวนาปุจจาจะปุจเนยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเตสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิติจะเอตัมมังคลมุตตมังปาอุสาจันจะเสปัญจวินโยจะสุเสกิโตสุปาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทาราสสังกโหอนาตุราชกรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานัน
จะธัมมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง
อารติวิรติ
ปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง
คาร
โวจะนิวาโตจะสันตุเยจะกตัญญุตากาเรนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง
ขันติ
จะโสวจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมสากัจจาเอตัมมังคลมุตตมังจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานัสสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง
พุทธา
สโรกตัมเมหิเจตัญญาสนกัมปเตสุขังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง
เอตาติสานิ
กัตวานสัพพันธมปราจิตาสัพพันธโสติงกาจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
ลำดับท่านกรุณเฮงเจริญเป็นผู้แทนของผู้เกิดปฏิจุดเทียน นพเคราะห์ประจำวันอาทิตย์